แพ้อันนี้แพ้เลยครับผมใช่ อ่ะโอเคคนนี้เยอะจังเลย สู้ไหมสู้ไหมสู้นะโอ้โหนี่ก็สู้เหมือนกันเลยเป็นลูกข่าง Attack กับ Balance นะครับผมAttack กับ Balance ดูกันว่าพระเอกกับพระรองใครจะชนะนะ <laughs> นี่พระเอกนี่พระรองนะผมInfinity นาโด เอาแล้วเอาแล้ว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 
เสียตัวนิดหน่อย
โอเคโอเคใครจะชนกันมาดูกัน
ถ้าเกิดมันอยู่นิ่งๆไม่มีวันหยุด
มันชนกันแล้วมันนั่นนะ
มัน
นายเข้าไปไฟเขาไปสิ
ไม่ได้ มันต้องมีตัวควบคุม
ครับผม เอาละนายไม่ชนกันสักทีอ่ะเราลุ้นอยู่เนี่ย เอาแล้วครับ
ก็มัน balance ไง
ครับผมใครจะชนะมาดูกันนะครับผมเอาละเริ่มเข้าใกล้กันเรื่อยๆแล้วนะครับนี่เริ่มมีลองเชิงมีลองเชิงมีแยบ มีแยบปัดแยบเอาแล้วนะครับผมใครจะชนะมาดูกันรู้สึกสีแดงจะแบบเอาไอ้สีแดงเริ่มมึนเหรออ่ะไอ้สีน้ำเงินก็มึนอ่ะโอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วใครจะแพ้ใครจะชนะมาดูกันทีนี้ครับวัดกันที่ตรงนี้ เอาแล้วนะครับเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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  น้องหนอนชนะไปหนึ่งแล้วได้ไปหนึ่งแต้มแล้ว
เก่งมาก
คู่ต่อไป